สิบสอง ทีมสุดท้าย เป็นการพบกันระหว่างของเงือกสมิลาสงขลาเอฟซีบุกมาเยือนหนูนาจอมโหดวัดโบสถ์ซิตี้ ผู้ตัดสินสรวุฒิวิยาครับเป่าเริ่มเกมครับ สี่สิบห้า นาทีแรกครับสำหรับศึกฟุตบอลช้าง เอฟเอคัพรอบ สามสิบสอง ทีม ทีมเนี่ยขึ้นมาแล้วครับนาฬิกาซับครับสูงสุดในทีมสิทธิโชคเปิดขวาโค้งมากลางประตูได้ยิงโอ้โห
โอ้ โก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  โก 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 ผู้ทำประตูให้สโมสรฟุตบอลวัดโบสถ์ซิตี้ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดราฟาเอลเดซาโรดิเกส
โอ้โหดูจักรยาน half volley ครับ แม่ ลาเฟลเนี่ยครึ่งๆเลยครับสิบนัดครับ แต่มารอนเนี่ยเป็น เซนเตอร์นะฮะน่าจะได้ลูกโมงนะฮะโอ้หุ่นขนาดนี้ นี่เดินคู่กับลาเฟลเนี่ยลาเฟลเป็นลูกเลยฮะ เก็บได้จังหวะนี้อยู่ที่บอลถ่ายมาถ่ายมาที่นัทรีมีพื้นที่ได้ยิงด้วยขวาเลยเป็นประตู
สงขลาเอฟซีครับได้ประตูตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสามนัทรีดูร็อก
นาทีที่สิบเก้าครับ จากผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสาม ลูกนี้ยิงเสาสองเลยครับบอลมาที่ปานเทพกับลาเฟลมงทำทางมาเสียหลักไปครับอยู่ที่สตาร์นิวด้านในมีพัฒพลเฉิดวิจิตรให้มาแม่ให้มาน้ำหนักเบานิดหนึ่งฮะ จังหวะให้ของสตาร์นิวสวงเทพ เป็นบอลของยศวัฒน์ฝากฝากวัดสันมาขวามีพื้นที่ลูกนี้ลองยิงลูกนี้แม่ จังหวะยิงแล้วจะเกี่ยวของอับดุลซารามฮะ ผมเมื่อสักครู่ วสันต์ฝากมาที่อลงกรณ์ อะลงกรดีดมาฮะ อับดุลฮาฟิดฝากมารอดเบิ้ลมาเบิ้ลให้กับทางด้านของอับดุลซารามเก็บได้ลองยิงก็ธรรมศักดิ์โอ้โห จังหวะการจบของธรรมศักดิ์ฮะ
สงขลาเอฟซีครับได้ประตูขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งจากผู้เล่นหมายเลขแปดธรรมศักดิ์ธรรมรักษ์
โอ้โหขวาบรรจงจังหวะนี้แบบไม่จับเสียบเสาสองเนี่ย โอ้โห นี่เจ้าตัวยังไม่เชื่อเลย ดูจังหวะแตะมาจังหวะนี้แล้วขวาไม่จับเลยครับลูกเนี่ยโค้งเสียบเสาสองไปเลยฮะ เป็นประตูขึ้นนำของสงขลาเอฟซีครับ ผู้ตัดสินเรื่องเป่าหมดเวลาเลยครับ
ผู้ตัดสินครับสราวุธ ดาวิยะเป่าเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเงือกสมิลาสงขลาเอฟซีครับขึ้นนำหนูนาจอมโหดวัดโบสถ์ซิตี้อยู่สองประตูต่อหนึ่งครับ
สิบเอ็ดฮะ สี่สิบห้านาทีสุดท้ายฮะ อาคืนมาที่ยศวัฒน์ ยศวัฒน์หลอกลูกนี้เปิดอีกครั้งหนึ่งเปิดโค้งมาได้มงตั้งให้เพื่อนแล้วยังมีสิทธิโชคอะมงเคลียร์ขึ้นมาได้ยิงด้วยซ้ายบอลก็ตรงตัวอนิรุทธเนี่ย วางยาวมาจังหวะนี้ยังติดครับแม่ยศวัฒน์ปวดหัวเลยครับมงผิดมงผิดท่าครับ ลูกนี้มารอนจุดพลุดังเปรี้ยง ขึ้นมงไม่หนักเท่าไหร่ครับมารอนเดือกับลาเฟลขวาลาเฟลได้ยิงจังหวะนี้เพิ่มเสาเป็นประตู
โอ้ โก้ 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 วัดโบสถ์ซิตี้ได้ประตูตีเสมอสองประตูต่อสองเล่นหมายเลขเจ็ดราฟาเอลเดซาโรดริเกส
มาดูฟรีคิกของสงขลาก่อนฮะสายของยศวัฒน์ได้เปิดโค้งมากดดันแล้วลูกนี้ยังติดนริศเนี่ย จังหวะเปิดเข้ามาฮะ ลูกนี้ลาเฟลมงมาให้ราเชนราเชนยืนห้อยแล้วไม่มีเพื่อนนะนี่ราเชนต้องรอลาเฟลคนเดียว พัฒพลอยู่ด้านในให้มาจังหวะนี้ราเชนกุยคงได้ยิงด้วยซ้ายท่านแรก
โก โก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  โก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  โก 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 วัดโบสถ์ซิตี้ครับได้ประตูขึ้นนำสามประตูต่อสองจากผู้เล่นหมายเลขสิบราเชนคุณคง
โอ้ซ้ายอยู่นี้ไปฉลับยศวัฒน์เลย โอ้ไป ฉลับยศวัฒน์เข้าประตูต้องไปคนเดียวก่อนนะลูกนี้ให้ราเชนราเชนมีพัฒพลเติมมาขวามีวีรพัฒน์มีกำไรให้มาวีรพัฒน์ลูกนี้โอ้โห โดนชนนะ โอ้จังหวะนี้ทศพลไปชนใส่วีรพัฒน์นะมาของวีรพัฒน์มีกำไรทศพลมาด้านหลังนี่ครับไปชน ด้านหลังเลย ก็เป็นแท็กติกของมาลอนครับ จังหวะวางเท้ายิงของพัศพลเฉิดวิจิตรครับ พัศพลเฉิดวิจิตรอยู่ที่บอลดวลกับพิทักษ์พงศ์พัศพลเฉิดวิจิตรได้ยิงเดี๋ยวนี้ติดเซฟครับ นี่ครับเอาแล้วครับตอนนี้สงขลาเนี่ยสปิริตมาเต็มร้อยครับ สองร้อยสี่สิบนาทีหรือไม่ฮะ ยศวัฒน์หวางมาลูกนี้ได้มงครับนริศเก็บตกมาโอ้โห จังหวะนี้จุดโทษนะ โอ้โหดราม่าซ้อนดราม่าก็ตอนนี้ จังหวะยกเท้าสูงของธนสิทธิ์เนี่ย แม้ว่าจะโดนบอลเนี่ย แต่เป็นจังหวะยกเท้าสูงครับเอาแล้วครับตอนนี้ฮะ จุดโทษสองลูกช่วงท้ายเกมครับ จะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมยศวัฒน์ ยศวัฒน์ที่เดินวนแล้วตั้งสมาธิยศวัฒน์มาแล้วซ้ายของยศวัฒน์ดวลกับอนิรุทธนายนาได้ยิงเป็นประตู
สงขลาเอฟซีครับได้ประตูตีเสมอ
เอาแล้วครับ อีกหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีหรือไม่ครับวัดโบสถ์ซิตี้ จังหวะจะสกัดบอลของณัฐสิทธิ์ชูสายแล้ว จังหวะนี้โดนทั้งบอลโดนทั้งศีรษะของอัครพล ต้องผู้ตัดสินเป่าเวลาเลยครับ
หมดเวลาการแข่งขัน เก้าสิบ นาทีครับเสมอกันไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสามครับ
ได้เขี่ย เริ่มเกมครับสามสิบ นาทีสุดท้ายครึ่งนะสิบห้าสายของณัฐสิทธิ์ชูสายจังหวะนี้ เจ้าตัวทำสมาธิแล้วมาสายได้โอ้โห ผู้เสียเป่าเวลาเลยครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับในครึ่งเวลาแรกช่วงต่อเวลาพิเศษครับ
ว่าไพ่ใบสุดท้าย ของ สงขลาจะส่งใครลงมา ยศวัฒน์ให้สัญญาณแล้วสายลองยิงเลยครับจังหวะนี้ ยังเคลียร์ไปได้ต้องของวัดโบสถ์ซิตี้ สายของยศวัฒน์ สายได้เปิดกดดันจังหวะนี้ได้โมงแล้วเป็นประตูครับ
สงขลาเอฟซีครับได้ประตูขึ้นนำสี่ประตูต่อสามจากผู้เล่นหมายเลขสิบ อัครพลมีสวัสดิ์
เอาแล้วครับ เนี่ยถ้าดีใจก็กอดเสา ทางด้านของอัครพลมีสวัสดิ์ครับเอาแล้ว ล่วงไปแล้ว นี่ดูจังหวะเปิดมาแล้วได้ขึ้นมงคนเดียวเลยฮะ หลังจากที่ทางด้านของ อับดุลสรามเนี่ยขึ้นเนี่ย เจ็ดประตูแล้วเกมนี้ เก็บที่พัศพลพัศพลตักมาลูกนี้วีรพัฒน์พลิกมาพรชัยพรชัยให้วีรพัฒน์ได้ยิงด้วยซ้ายอยู่นี่ยังเซฟโอ้โห สุดยอดครับจังหวะเซฟของ สงขลาครับโอ้โห โอ้โหเจ้าตัวเลยสะใจเลยครับ ซ้ายได้เปิดมาจังหวะนี้เปิดไม่ขึ้นนะแล้วเด่นเป่าหมดเลยฮะ เป่าหมดแล้วครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นทางด้านของสงขลาเอฟซีครับบุกมาชนะวัดโบสถ์ซิตี้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสามครับผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายครับ ขอเสียงตบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมครับหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีครับสำหรับการแข่งขันศึกฟุตบอลช้าง เอฟเอคัพรอบสามสิบสองทีมครับ